ที่มาตัดชื่ออะไรนาย
ชื่ออะไรครับ
บอกลุงด้วย
สวัสดีครับ อาจารย์อ้อน
เอาสวัสดีครับแล้วก็ลูกศิษย์ครับ
แต่เนี่ยลูกศิษย์คนที่เท่าไหร่นี่
คนที่หกครับ
คนที่หกนะครับโอเคครับเนี่ยวันนี้
ครับ เขามาเรียนตัดผมเพราะว่าเขา
ครับ
ตกงานโควิด
ใช่
ตกงานโควิดแล้วไม่รู้ไปทำอะไรก็มาเรียนตัดผมกับอาจารย์เอกกับครูอ้อน สำหรับครูอ้อน
นี่นี่
ตัวนี้ต้องใช้ด้วยตัดทรงนักเรียน
ครับ
เพราะว่าทรงนักเรียนนี่เราจะใช้เบอร์สี่นี่ไถข้างบนเพราะว่าเอาไว้ยาวดูนะครับวิธีตัด เอาเบอร์สี่ไถข้างบนอย่างนี้กืด กืดกืดรอบหัวเลยแล้วก็เอาเบอร์หนึ่งเก็บด้านข้างอย่างนี้นี่ ดูนะครับเอาเบอร์สี่นี่ไถข้างบนสำหรับคนไม่เป็นงาน
ครับ
ไถไถเสร็จแล้วก็เอาเบอร์หนึ่งนี่เก็บขอบ เก็บขอบระหว่างขวนนี่มานี่ พอเสร็จแล้วก็ไถโล้นเดี๋ยวจะทำให้ดู ให้เดี๋ยวให้ลูกศิษย์ทำแต่ว่าลูกศิษย์ไม่เป็นเพราะของผมนี่ยากจนมากเพราะว่าฟันรองนี่หักแล้วใครจะบริจาคก็แล้วแต่นะครับ
บริจาคแล้วครับ เดี๋ยววันจันทร์มาถึงแล้วเนี่ย
เบอร์สี่เบอร์สี่ครับเบอร์สี่ดูนะครับนี่
มาถึงแล้ว ครับ
วิธีตัดคือ หนึ่ง ตัดทรงนักเรียนไว้ยาว คือเอาเบอร์สี่นี่ตัดอย่างนี้ตัดข้างบน ดูนะครับดูวิธีตัด ถามว่าถ้าคนไม่เอามือรองไว้เนี่ยฟันมันจะหลุดแค่นั้นแหละ
ครับ ใครมีบริจาคก็บริจาคมาด้วยนะครับนี่
บริจาคด้วยความยากจนอยู่กับอัตคัดมากความยากจนตะอ้อนหาฟันรองไม่ได้อยู่ไกลตัวเมืองเจ็ดสิบกิโล
อัตคัดมากเลยครับนี่ ครับ ครับนี่บอกกันตรงๆนะครับ
เจ็ดสิบกิโลครับไปหาซื้อไม่ได้หรอกครับ
ครับ เผื่อมีใครมีหลงเหลืออยู่
ครับ
ก็มี
อันนี้
เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยบอกมาก็ให้บอกกันตรงๆนะครับผมว่า
ครับก็บอกอย่างนี้แหละครับนี่ว่า
อาจารย์อ้อนถ้าไม่มีก็บอกกันตรงๆเผื่อใครมีเขาก็จะบริจาคให้
ฟันมันหลุดจริงๆก็ต้องเอามือรองไว้อย่างนี้
แล้วผมก็บริจาคไร้สายให้นะพรุ่งนี้น่าจะถึงแล้วแหละ
ครับผมก็ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับ สั่งไว้เรียบร้อยแล้วครับพรุ่งนี้น่าจะเป็นพรุ่งนี้
เพราะว่า เราอยู่ห่างจาก ห่างจากตัวเมืองเนี่ยมันเจ็ดสิบกิโลมันเข้าไปยาก
ครับ
อันนี้คือวิธีตัดทรงนักเรียนเบอร์ นักเรียนธรรมดาเนี่ยนะครับเอาเบอร์สี่เก็บข้างบนอย่างนี้ แล้วก็เอาเบอร์หนึ่งไถอย่างนี้นะครับดู นี่เบอร์หนึ่งให้ตัดนะครับเนี่ยดู
อ่า
สมมุติว่าเราตัดข้างซ้าย
ครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
นี่ครับ
นี่ เอาเบอร์หนึ่งไถอย่างนี้มันก็เป็น
เบอร์หนึ่งเลยนะวนเลยนะ
นี่ เห็นไหมครับนี่ พอไถข้างบนเสร็จเราก็มาไถข้างซ้ายข้างขวาเบอร์หนึ่ง
เอาไหนเป็นเกณฑ์ครับตรงนี้
ตรงนี้เอามุมหน้าผากมาขวัญ
ดูตรงไหน ครับ
นี่มุมมันมีมุมอยู่ของมันอยู่นี่เห็นไหมครับ
มีมุมหน้าผากอยู่เนาะ
มุมหน้าผากเนี่ย
ครับ
แล้วเราก็อ้อมมาทางหลังเนี่ยมาทางหลังเนี่ยเอาขวัญเนี่ยดูเห็นเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
อันนี้ขวัญเนี่ย
ฝันนะครับ
อ่าขวัญดูดูดูขวัญนะครับ ทีนี้ผมจะทำให้ดูแค่นี้เองอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ดูนะครับขวัญขวัญมันอยู่ตรงนี้นี่ เอาเบอร์หนึ่งเก็บมาถึงขวัญ
นี่ก็เหมือนเสร็จแล้วนะครับเนี่ยทีนี้
เสร็จแล้วทีนี้เราก็ให้ลูกศิษย์นี่
อ่าลูกศิษย์ต่อเลยครับเนี่ยอ่า
ไถข้างล่างให้ขาวอย่างเดียวครับดูดูศิษย์ผมนะครับเรียนได้เจ็ดอะไรเนี่ย
ครับ ครับ อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์นะครับ
เบอร์ศูนย์
ครับ
เพราะว่าวิธีตัดเอาเบอร์สี่เก็บข้างบนเบอร์หนึ่งเก็บขอบแล้วก็เบอร์ศูนย์เก็บ
ครับ
เดี๋ยวมาสรุปตอนเสร็จก็ได้ถ้าคนจะดู
ครับ
เราดูนะครับว่าลูกศิษย์ตัดเนี่ยมีข้อบกพร่องอยู่นิดนึง
ครับ
คือถ้าคนตัดใหม่เนี่ยจะมีข้อบกพร่องอย่างนี้ครับเนี่ยดู
ครับ
เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่า ถ้าเป็นผมด้านหลังเนี่ย เรายึดขวัญเป็นแบบนี้อย่างตรงนี้มันไม่ถึงขวัญ แล้วตรงนี้มันก็พอดีแล้วตรงนี้พอดี
อันนี้เขาตัดตามแบบที่อาจารย์อ้อนวางไว้หรือเขาต้องมาแต่งด้วยใช่ไหมอันนี้ต้องแต่ง
เออ เราต้องมาแต่งเปิมนิดนึงดูนะครับดูวิธีแต่ง
ต้องแต่งเติมนะ
วิธีแต่งเนี่ยคืออย่างนี้เดี๋ยวโทษนะครับ
อ่าต้องมาดูนะครับลูกศิษย์ดูการแต่ง
ดูวิธีแต่งถ้าผมอย่างนี้ไม่สวยเราก็ทำอย่างนี้เล็มขึ้นปืด ให้อยู่ในแนวขวัญ โดยใช้หวีสร้างแบบเป็นตัวบังคับ อย่างนี้ดูวิธีตัดนะครับเนี่ยปืดให้มันอยู่ในแนวเดียวกับขวัญเนี่ยตรงนี้ตรงนี้นี่
ครับ
ให้ให้รู้หลักการมันก็พออย่าให้มันเลยขวัญ ถ้าเลยขวัญไปมันจะเป็นเป็นเป็นอีกแบบหนึ่ง
จะเป็นทรงโมฮอคเลยใช่ไหม
มันจะเป็นทรงโมฮอคมันจะเป็นทรงกะลาครอบ
ครับ ครับ
ถ้าเราตัดไม่ได้ฉากของขวัญเนี่ยมันจะเป็นกะลาครอบ นี่เห็นไหมครับ
มันจะเปลี่ยนทรงทันทีเลย
มันจะเปลี่ยนทรงทันทีจากเมื่อกี้นี่มันดำเห็นไหมมานี่มันจะสวยเราก็ไถพุ่งขึ้นอย่างนี้พุ่งขึ้น
ครับ
ถ้ามันไม่ดีค่อยเอาไปเก็บ
วิธีไถนี่ต้องพุ่งขึ้นใช่ไหมอาจารย์อ้อน
คือสไลด์นั่นแหละสรุปว่าสไลด์ขึ้นอย่างนี้ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาเรียกสไลด์
สไลด์ แล้วก็เรียกว่าเฟดอะไรนี่หมายถึงยังไงครับเฟด
fade นี่หมายความว่าตัดตามความต้องการคือเขียนเขียนบล็อกแล้วยังมาทำตาม fade ตามบล็อกที่เราทำ
อืม
แต่วิธีสไลด์นี่คือขวัญ ขวัญเนี่ยถ้าภาษาฝรั่งไม่รู้เขาเรียกยังไงผมเรียกไม่ถูก
ครับ
ผมก็เลยใช้คำว่าขวัญ สไลด์นี่คือทำอย่างนี้ดูนะครับนี่ สมมุติว่าเราเห็นมันดำๆอย่างนี้ เอาหวีมารองไว้แล้วก็สไลด์เพื่อที่สไลด์กับหวีนี่ ฉากไปฉากมาสองครั้ง แล้วมันจะสวยเห็นไหมครับเนี่ย ถ้ามันดำๆอย่างนี้เราก็เอากลางหวีนี่ สไลด์ตามเข้าไปเด็กจะดิ้นยังไงก็ช่างแต่เรามีมือของเราเนี่ยอย่างนี้ ต่อไว้แล้วก็สไลด์ดู อย่างนี้แล้วก็เอียงมาทางนี้อืม ดูฝั่งนี้ใช้ได้ ฝั่งบนนี่ยาว สไลด์หวีเข้าไปอย่างนี้ จับปัตเตอร์เลียนแบบที่สอง
ครับ
ทีนี้มาดูว่า ด้านหน้านี่เป็นฝรั่งหรือเปล่านี่พ่อเป็นฝรั่งไหม พ่อเป็นฝรั่งไหมชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร พูดไทยไม่ได้
พูดไทยไม่ได้ใช่ไหม
อืมใช่ไหม อยู่ประเทศอะไรครับเยอรมันหรืออะไร <laughs> พูดไทยไม่ได้จริงๆ
จริงว่าพูดไม่ได้จริงๆอืม
เออไม่ได้จริงๆ I want นี่เบอร์
What your name?
เออ ได้ รู้เรื่องแต่ว่ายังพูดไทยไม่ได้
ยังพูดไทยไม่ได้นะ
ครับยังไม่เก่งไทยตอนนี้ยังปิดโรงเรียนอยู่พ่อแม่มาฝากไว้กับตา อ่านี่ทำอย่างนี้ ทีนี้ด้านหน้าถ้าเราจะให้สวยเราทำอย่างนี้
ครับ
ดูนะครับ เราดูมุมหน้าผากทั้งสองมุมเนี่ย โดยปัตเตอร์เลียนกึบลงอย่างนี้ นี่ นี่เห็นลุงดาวพ่อเขาอยู่ประเทศอะไรลุงดาว
ตอนนี้กลับมาแล้ว
กลับมาอยู่ประเทศอะไร
ประเทศไทย
อ๋ออยู่ประเทศไทย
ตอนนั้นอยู่ไต้หวัน
ตอนนั้นอยู่ไต้หวันลูกครึ่งไต้หวันไทย ฝรั่งไต้หวันไทย ดูนะครับเนี่ย
เดี๋ยวนี้มากลับมาอยู่เมืองไทยแล้ว
นั่นเห็นไหมครับทีนี้เราดูทางหน้า สรุปให้ว่า อย่างนี้สวยแล้วตรงนี้ตรงนี้ยังดำอยู่ไม่สวย เราก็ทำอย่างนี้โดยใช้เบอร์สองมาเก็บอีกทีนึง ข้างบนนะข้างหน้าไม่เกี่ยวเพราะเพราะตอนแรกเนี่ยตอนแรกมันเป็นเบอร์สี่พอหลังมาเอาเบอร์สองเก็บข้างบน
ข้างบนอย่างเดียวเนาะ
นิดนึงเพื่อทวนความจำ เห็นไหมครับ อย่างนี้มันจะสวยเลยทีนี้ อืม
เหมือนกับการซอยใช่ไหมครับอย่างนี้
เหมือนอาการซอยแต่ว่าเราเราดูนี่ว่าสองข้างนี่เสมอกันแล้วตอนนี้ดู
ครับ
ดูรอบหัวเลยนะครับวิธีตัด ให้เบอร์สองมาเป็นเก็บแทนเบอร์สี่ไปนิดนึง สรุปว่าเสร็จแล้วครับเนี่ย เสร็จแล้ว
ครับ
คือวิธีการนะ
การกันเนี่ยจะยากที่สุดคือฝั่งไหนครับอาจารย์อ้อน
ฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายของแขกนะครับ
ข้างฝั่ง ฝั่งซ้ายของแขกเนี่ยดูนะครับ
ครับจะยากหน่อยหนึ่ง
จะยากที่สุดเลยวิธีการเนี่ย
อ่าอาจารย์อ้อน โชว์หน่อย
ถ้าเราถ้าเราจะกันแบบมาเริ่มมาจากข้างหลังนี่แก๊ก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 โค้งมือขึ้นแต่เวลาจะขึ้นข้างซ้ายเนี่ยเราจะกลับมีดอย่างนี้ดูนะฮะ
ครับ
แล้วมีดจะถูกกลับหลังลงมา
ครับ
แล้วจะมากันตรงนี้ว่าให้มันเข้ากระฉากวิธีกันก็คือ
ครับ
เราดูริมหน้าผากนี่ก่อนแล้วก็ดูคิ้วนี่ดูหูนี่
ครับ
ว่าเราจะเอาฉากขนาดไหน คนเรามันจะมีฉากอยู่ในตัวของเขาเอง
ครับ
ทำอย่างนี้พลิกมีดลงนะ
ครับ
ถ้าถ้าอย่างนี้ไม่ถนัดถ้าอย่างนี้ก็ไม่ถนัด เราต้องกลับมีดเข้ามาหามือเราแล้วก็ดังดึงออกไปข้างๆแบบนี้ดูนะครับ
ครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รอยโค้งของคิ้วของหัวของหูเนี่ยตรงนี้ก็เอาแนวผมเดิมเป็นเกณฑ์ถ้ามันถ้าเป็นผมหนาผมบางเราก็ดึงอย่างนี้นี่ครับ ทางนี้ยากที่สุด
ยากที่สุดนะครับ
ครับวิธียากวิธีง่ายก็คือทางอื่นนี่ดูนะครับ ข้างหลังนี่ง่ายนี่อย่างนี้ก็โกนลงธรรมดาโกนลงธรรมดาขนอ่อนอย่างนี้ก็ดึงหนังตรงนี้ก็ยากเหมือนกันตรงหลุมๆนี่เราจะโกนยังไงเราก็ดึงหนัง
ครับ
ดึงหนังออกมาอย่างนี้ พอลากเสร็จมันจะหลุบลงไปในหลุม เสร็จแล้วครับทางหลังเนี่ย
ครับ
ดูนะครับ อันนี้ทรงนักเรียนหน้าตาเป็นฝรั่งพูดฝรั่งเกาหลีไทย
อ๋อครับ ครับ
เราดูด้านรอบว่าเวลาเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ทรงนักเรียนครับเนี่ย
ครับ
ด้านด้านหน้าเนี่ยโหนกมุมหน้าผากมามุมโหนกศีรษะมาขวัญนี่ขวัญเดียวกัน มานี่ก็มาโหนกเหมือนกัน แล้วก็มานี่มาริมหน้าผากเหมือนกัน เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ครับทรงนี้
ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนและขอบคุณมากครับนายแบบ
ครับเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ นายแบบครับสวัสดีครับ
ครับ